จะให้เป็นการได้รำขอเสียงปรบมือกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ได้เวลาจะ บูชายัน
เชิญค่ะมาสิ
ครั้งสุดท้าย
พระองค์อย่าให้ใครรู้นะพระยะค่ะ
ดูให้เพลิดเพลินได้ไหมคะตายไปอาจจะได้ขึ้นสวรรค์
เราจำไว้ก็แล้วกัน
พระองค์เราเตรียมพร้อมไว้แล้วพระยะค่ะไม่ต้องห่วง ลำไม่สวยเลยพระยะค่ะนานๆจะมีงานสักทีพระยะค่ะ
เราอนุญาต เจ้าไล่ลำได้
นี่เป็นไง
เดี๋ยวจะได้ บูชายัน
อ่าขอเรียนเชิญเจ้าภาพชุดต่อไปจุดธูปรอไว้เลยจ้ะ
ชัยเชษฐ์
ไม่ใช่
ไม่ใช่แก้บน
ไม่ใช่ลำแก้บนงานพระพ่อโสธร ลำสวยมาก
ท่านผู้ชมทางบ้านจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมดาวตลกหญิงมิเกลไม่เคยลำเลยเขาเคยลำแล้ว
นะ ใช่ ใช่
ท่านผู้ชมเสียงตอบรับดีมากเลย
ดีมาก
บอกมิเกลลำดีลำสวย
อ่า
ลำไม่หยุดไม่หย่อน
ยังไงอีก
ลำคาญว่ะ
โอ้
แหม ลำสวยในหัวหน้าเนี่ย
สุดยอด
นี่จะขายชุดให้หมดแล้วขายก๋วยเตี๋ยวรวยตายนะ หยอกหยอก
พระองค์อย่าทำให้เขาจำได้สิไหมคะ
การลำเนี่ยท่าเดียวกับล่วง
ช่างลำสวยเหลือเกิน
แหมใครเป็นพ่อแม่นี่ภูมิใจจริงๆ
แหมมึงทำพูดไปทำไมจะลำไม่สวย
ดูสิไหมคะ อาจจะได้ขึ้นสวรรค์ไปบ้าง
ทำไม
ยี่สิบปีเต็มๆ
เห็นอะไรสวยๆงามๆก่อน
ที่
ที่ไหน
ตาย
เขาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง
เรียนลำเหรอ
ขายไก่ย่าง มึงพูดดีๆนะขายมันเหวี่ยงฝานมาทางนี้ละจบเลย
เอ๊ะยังไงไม่เท่าไหร่มึงพูดดีๆนะ
ทำไม
หม่อมแม่เขานั่งดูอยู่ทางโน้น
เหมือนออกแขกหน้าเวทีนะ
ใช่ที่ไหนเรา
เชิบเชิบ
มึงนี่ขยันพูดจ้า
อ่ะ เอ๊ะ
นี่เป็นไง
ด้าน
อ่ะแน่ อ่ะแน่
จับ จ้าจับ
อ่ะแน่เออ
ห้าจับ จับ
จึ๊
ฮะ
อุ้ย
อ้าว อุ้ย
อ้า
อ้าว
มึงไปเสือกเขาทำไม
ทำไมอ่ะ
มึงจะไปเก็บให้เขาทำไม
ท่าลำเขา
เอาเหรอ รับไม่เข้า
แล้วมึงมึงเก็บมางี้เขาจะเดินตีนเตี้ยไงเรา
หวังดีไงหวังดี
มึงไม่ต้องหวังดี
ท่าลำเขาอีงามไส้
เออ
ตึ๊บ
ลิซ่าก็รำได้ด้วยเนี่ย
โอ้ นี่เหรอพม่าโอ้
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่พม่านะเนี่ย
หยุดหยุดหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดหยุด
ลำเป็นเหรอ
ทำไม
เฮ้ย
มึงอย่ามาดูถูกกูนะมึงจะเอาเพลงช้าเพลงไว
ลำ ลำได้เหรอ
กูจะรำเพลงไวให้มึงดูเลย
เอองั้นหัวหน้าหัวหน้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่จะรำให้ดู
หัวหน้ายังไม่ต้องลำ เดี๋ยวให้มิเกลลำก่อน
อ่ะ
ขอเวลาสักครู่ท่านผู้ชมทางบ้านขอเวลาสักครู่ไม่เคยเห็นเขาลำเลย
เออ
พม่าลำขวานขึ้นมา
ออกไวเลย
เจิบเจิบ เจิบจ้าเจิบเฮ้ยสุดยอด
เออ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดจอดจอดหยุดหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเงียบทุกคนเงียบทุกคนเงียบ อะไรเนี่ย เขาว่าเราขวาอะไรมีอื้ออาอื้ออาอะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่มึงดูให้ดี
มันลำนานมันก็เหนื่อยกูก็มีเสียงบ้างสิ
มึงดูให้ดีว่าองค์เจ้าแม่ตุลาตีเข้าหรือเปล่า
อ๋อหรือเสียงเมื่อกี้มัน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 สูงไป
ไม่เสียงมันสูงไปมันเลยดูคนดูทั้งบ้านเดี๋ยวจะหาว่าเราเล่นหยาบไง
อ๋องั้นเอาเสียงโทนโทนต่ำหน่อย
เอาตัวต่ำเราเหนื่อยเราเหนื่อย
อ่ะได้ขอใหม่
อ่ะพี่พาดมา เจิบเจิบ อ่า
โอ้ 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 โอ้
นั่นแหละ นั่นแหละได้ไง
ร้อง
เสียง
ร้อง ร้องตะกูนึกภาพออกเลย
โอ้เดี๋ยวมาต่อได้
ไม่ต้องให้เขารับนู่น
เชิญลำต่อเลยอ่ะ
โอ้โห ขยันจริง โอ้ย
โอ้ย ชิบหาย
นี่ต้องยำอย่างนี้
อยู่นอนหน้าตาสินวะเนี่ย
อันนั้นลำวง
เฮ้ย
เอาสิ ฆ่าเขาเลย
เสด็จพ่อ
ไอ้พวกหงสาวดี
ไม่แน่ เราไม่ต้องฆ่าด้วยมือของพวกเราพระเจ้าค่ะเสด็จ
มันทำให้หวาดเสียว
เฮ้ย
พ่อ
หวาดกลัว กูยอมตาย
คนเราเก็บตัว อยู่เฉย
เฮ้ยหยุด
อยู่
เอาไปหยุดหยุดหยุด หยุด
อยู่เฉย
จับตัวมันไว้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับตัวมันไว้
แหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบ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 
มึงอย่าแข็งข้ากับกูนะ
เงียบเงียบ มึงนี่กับเด็กกระแจะเล็กไม่เว้นเลย
ทำไมอ่ะกูกูกูจับตัวมันเนี่ย
มึงจับก็จับธรรมดาไปกดอะไรมันอย่างนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
น่าเกลียด
พวกเรา
เป็นใครเนี่ยฮะ
จับตัวศัตรูไป
ไป
เสด็จพ่อ
เฮ้ย
มาแล้วเหรอ
เอาสิกลัวอะไรล่ะน้องพี่ไม่ต้องกลัว ตายทั้งคู่
โถ่ยนึกว่าจะรอดบ้างอะ
เออ
เจ้าพี่ อย่าทำผมฉันเลยนะ
กระทือบาท ตวาดกองเอ่ยตวาดกอง ร้องว่า อีเมียชั่ว อีเมียชั่ว ต่ำช้างเอิงเออเอยสารยำ
ลองใช้เสน่ห์สักครั้งสิ
ไม่ได้ผลแล้วมั้ง
มึงคิดจะฆ่าผู้เป็นผัวเอ่ยผู้เป็นผัว ช่างใจเงือดำ แม่คนงาม แม่คนงามข้างมงายเอิงเออเออเอย ใจร้ายจริง
เมียไงเพคะ
เมียใช่ไหม
เมียเพคะเมีย
นางมินบู
เมียเอง
เมียใช่ไหมบัดซบเร็ว เร็ว เร็ว
โอ้ยฝ่าบาท
เฮ้ย
ขึ้นมาก่อนเจ้าข้าฝ่าบาท
บัดซบ
แหมมันน่าจะตบรัวเลยไปอีกสักคน
อยากจะพูดอีก
กูไม่ เมตตาพวกมึงทั้งหลาย
ฝ่าพระบาท
ฟังข้าไว้ดี เสียแรงที่ข้ารักข้าเมตตาเจ้า นางมินบู พร้อมด้วยทายาทของสมินพ่อมอน ที่ต้องตายเพราะฝีมือน้องชายของข้ารณชัย ความผิดอุกฤษโทษ เลี้ยงไม่เชื่อง เพราะฉะนั้น ทหารของข้า จับตัวทายาทของสมิงพ่อมอน
พะยะค่ะ
ทั้งราชรถ ราชธิดาไปสู่ตะแลงแกงประหารชีวิตทั้งหมด
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
ไม่นะ
เออ ตายแน่
ไม่อยากตายอ่ะ
พี่ก็ไม่อยากตาย
ขอเดชะได้ทรงโปรด อาชญาโทษไม่พ้นเกล้า ขอกระแสพระเมตตาด้วยเถิด ถึงมาดแม้ทั้งสองแผ่นดินนั้น จะทำศึกทำสงครามกันเสร็จสิ้นแล้ว ก็อย่าได้ผูกเวร ผูกกรรมต่อไปนะเบื้องหน้า ข้าพระพุทธเจ้ามีความเห็นว่า ขอให้พระองค์ท่านนั้น เมตตาชาวหงสาทั้งหลาย สืบไปนะเบื้องหน้า สองแผ่นดิน
เทวดาน้อย
จะได้เป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกันและก็ที่สำคัญด้วยบัดเพลานี้ พวกเราทหารหาร
ใช่แล้วพะยะค่ะ
ก็ได้มอบไมตรีและความสัมพันธ์อันดีงาม ให้กับชาวหงสา
ฮะ นี่อะไรกันเนี่ยฮะ
ฝ่าพระบาท
ข้าไม่รู้เรื่องมาก่อนว่ายังไงน้องพี่
เมื่อฟังเหตุผล จากจักริดแล้ว ข้าพเจ้า ซึ่งเป็นผู้ควบคุมดูแลกองทัพและทวยหาร ก็ใคร่จะขอถามความนี้ เสียกับนพเก้า เพื่อให้ได้แจ้งประจักษ์
พระยาค่ะฝ่าบาท ด้วยณเพลานี้ ศึกทั้งสองแผ่นดิน สนามรบ ตอนนี้ได้แปรเปลี่ยนไป กลายเป็นสงครามแห่งความรัก ทหารทั้งสี่คน ได้พบรักกับหญิงงาม ที่อยู่ต่างแคว้น ก้าวหม่อมฉันคิดว่า ด้วยการครั้งนี้ ควรที่จะยุติ สารสัมพันธ์ทางด้านสงคราม และแปรเปลี่ยน มาเป็นสารสัมพันธ์ ทางด้านความรักกันไว้เถิดพะยะค่ะ
ขอเดชะที่อาชญาโทษพ้นเกล้า
พูดดีเพื่อน
ด้วยแผ่นดินหงสานั้น เหิมเกิมทะเยอทะยาน คิดจะโค่นบัลลังก์
ยังไงแน่เนี่ย
แห่งแก้วปราการ
จะตายซะมั้ง
กระหม่อมฉันคิดว่า ถ้าหากองค์พระเชษฐา จะเมตตาไว้ชีวิตเพื่อจะเอาบุญ แต่เราจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ ตอนนี้มันเหมือนเสือที่เจ็บ ถ้าหาก บาดแผลของพวกมันได้หาย กลับมาซ่องสุมกำลัง จะเป็นภัย แห่งแผ่นดินแก้วประการ พวกมันคือเสือ เราควรจะหา สิ่งใด ที่ตัดเล็บตัดเขี้ยว ไม่ให้มันมาแหวงกันเราได้อีก
รณชัยจะพูดถูก
รณชัย
ถ้าปล่อยเสือเข้าป่า ปล่อยจระเข้ลงน้ำ สักวันหนึ่ง มันต้องแหวงกลับมากัดพี่เป็นแน่ เพราะฉะนั้น เมื่อทหารผู้กล้า เจ้าก็มีพระคุณต่อเรา เจ้ามีความสัมพันธ์กับสาวแห่งหงสาวดี ทูลขอเช่นนี้ ตกลง ข้าจะอภัยโทษให้ โทษตายจะเว้นไม่ต้องมองหน้าฉัน นางมินบู
ดูให้ดีๆนะเพคะ
ทำไม
ก่อนที่จะตัดสินพระทัย
มึงไม่ต้องไปมอง
มองย้ำๆมองดีๆเดี๋ยวจะเสียดายทีหลัง
เสียดายใช่ไหมเหลือนิ้วที่ตาย
มึงไม่ต้องไปอ่อยแล้วหมดแล้ว
ไม่ได้แล้วเหรอ
เสน่ห์ไม่มีแล้วมีแต่เสนียดแล้วตอนเนี้ย
ฟังฉันนะ พวกท่านทั้งหลาย
พระเจ้าค่ะ
ราชบุตร ของสมิงพ่อมอญทุกๆคน หรือจะเป็นทหารก็ตาม ข้าขอสั่ง ประหารเพศพวกท่านทั้งหมด ด้วยการบวชไม่มีวันสึก
โชคดีนะพี่
นี่คือโทษเป็นที่ให้
บวช บวชหรือไม่บวชก็เหมือนตาย
ใจหาย
ดีนะไม่ประหารพวกเราด้วย
ส่วนนางมินบู
พระเจ้าค่ะ
ไปบวชชีตลอดชีวิต
โอ้โหไปบวชชีวัดจะแตกไหมเนี่ย
ถ้าไม่บวชชี กักขังคุกตลอดชีวิต
โอ้
จะเอายังไง
ยังไงก็ได้ไหมคะ หม่อมฉันไม่มีสิทธิ์มีเสียง
ไป
ขอเดชะได้อภัยโทษพ้นเกล้า ทั้งสี่ขุนพล แห่งแผ่นดินแก้วปราการ ได้มีบุญคุณต่อเกล้ากระหม่อมฉัน ได้ช่วยเหลือกระหม่อมฉัน
อืม
นำเกล้ากระหม่อมฉันไปรักษา จากคนพิกลพิการ
เออ
ไม่มีสติ จนมาเจอกับท่านพี่ชัยฉัตร ได้แจ้งข่าวร้าย ว่าองค์พระเชษฐาโดนจับตัวไป กระหม่อมฉัน และสมัครพรรคพวก จึงปลอมตัว เข้าสู่ณกองค่าย ของชาวหงสาวดี แต่ก็ถือว่าสี่ขุนพลของเรา มีความดิบความดี ควรจะอวยยศ ตามความเหมาะสมพระเจ้าค่ะ
ถูกต้องน้อง และพี่ก็จะจัดการวิวา ระหว่างสีคุณพลเอกของข้า กับสี่สาวแห่งหงสาวดี ต้องการสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดจงบอกเราเราจะประทานให้ทุกสิ่งทุกอย่างพอใจไหม
พอใจมากพะยะค่ะฝ่าบาท
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นต่อชีวิตของเกล้ากระหม่อมชั้นทั้งหลายพระเจ้าค่ะ
พระทัยพะยะ
น้องพี่
พระเจ้าค่ะ
เจ้าชัยฉัตร เจ้าก็ คอยให้ความคิด ชี้หนทางสว่างให้กับพี่ พี่ขอมอบ เมืองหงสาวดี ให้น้องครอบครองเป็นพระประมุขนะน้องนะ
ขอพระทัยฝ่าพระบาท
รณชัยน้องรัก
พระเจ้าค่ะ
อดีตคือความฝันปัจจุบันคือความจริง พี่ขอโทษน้องทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะพี่หน้ามืดตามัว
เอาเกียหมาเยอะ
ไปหลงอีจันทานอีจันไร
อาฆาตมาแค้นน้องกระหม่อม
อีละยำ
ใจเย็นๆพระเจ้าค่ะ
ไปไหน
จึงทำให้น้องต้องได้รับความลำบาก พี่ขอยกเมืองแก้วประการ ให้น้องครอบครองเป็นพระประมุข ส่วนพี่ เหมราเมียรัก เขาต้องสละชีวิตของเขา เพื่อไม่ให้พี่นี้พบกับความตาย พี่ก็ต้องการจะเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส บวชไม่มีวันสึกเช่นเดียวกัน เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเหมราเมียรักของพี่
อืมแล้วบอกว่าหม่อมฉันจะไลให้หม่อมฉันไปบวชชีตามไปบวชพระดูสินะ
ขอเดชะ
คนละวัดคนละวัดคนละวัดกัน อืม
ถ้าเป็นเช่นนั้น กระหม่อมฉันจะขอน้อมรับเอาไว้ แผ่นดินแก้วประการ พร้อมด้วยหงสาวดี จะเป็นปัตตภีเดียวกัน ยันชั่วลูกชั่วหลานพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากน้องรัก
พระเจ้าค่ะ
ขอบพระทัยที่ไว้ชีวิตพวกเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
เลือกวัดหรือยังเราจะไปอยู่วัดไหนกันพวกเรา
ขอบใจนัก เพราะรักน้อง มอบแผ่นดินทองให้ท่าน ช่วยกันรักษา ประชาสุขสันต์ มีแต่ วันหวาน ไม่หวั่นไหว
ถึงบทสรุป สามยุพราชกราบรามวลญาติ ชายหญิง ให้ท่านมีความสุข ทุกทุกสิ่ง สำหรับชายหญิงยิ่งใหญ่
ขอน้อมนบแนบแทบตัก ผู้ชม ที่รัก ทั่วลา ไม่ว่า วันนี้วันหน้า ได้โปรดเมตตาศิลไทย สิบนิ้ว วอนไหว จากใจกิตติวุฒิ กราบแม่น้องโนต ทั้งหน้า ดูหน้า จออยู่ รู้ว่า มีใจศรัทธาศิลไทย
ผลงานคุ้มค่าสมราคานะครับ ทีมงานติดอันดับ สิบดาว ราต้องพี่หนุ่มสาว ฟังผม ร้องกล่าวสินไทย
ขึ้นชื่อลือชา ท่านราชัน ท่านจะไปสู่บรรพชิต มอบหทัย มอบใจอุทิศ พระธรรมสถิต เทิดไทย ไม่ว่าพระน้อง จงตรองให้หนัก เราจงรัก เนืองแน่น ทั้งแผ่นดิน แว่นแคว้น ให้เนืองแน่น กว่าไหนไหน แม่หน้ามน ไรกลเม็ด
มันไส้
น่ารักจริงนะแม่เพชรรามัน
อ๋อทางนู้นทางนู้นทางนู้น
สละสลวย เริงสราน ไม่ลักลัน สลาย ฝากทีมงาน ฉัตรชัย ไว้ในอ้อมใจ เชิดชูม อย่าเฉียวอย่าชุน นะคุณผู้ชม จะได้ยนชม เชิดชาย มหาฉัตรชัยจะได้หน้าช้ำๆให้ติดต่อกับพี่ดำมหาชัย